ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ กินง่ายๆ สไตล์พาไปกิน ช่องพาไปกินครับผม วันนี้ฝนตกครับ ฝนริน ฝนริน ฝนฝับ ฝนพรำ <laughs> ฝนพรำ ในวันที่ฝนพรำ นี่ก็แนวง่ายๆครับ ต้มบะหมี่ซอง ตายำยำ ใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็ตัวน้อยซะเหลือเกิน โอ้ย บักพริกโพดแน่แล้วล่ะ กินแค่นี้แหละครับมื้อนี้ มันจะแซ่บอยู่ กินง่ายๆครับ แบบพาไปกิน แล้วก็ป๋องป๋องหนึ่งบะหมี่ซอง หกบาท หุงข้าวฮ้อนๆนะครับ มากินข้าวแลงนำผม กินแล้วก็เข้าบ่อนอนตุ้มผ้าห่มตอนนี้อากาศแนวนี้ นะครับ ไปกินนำกันครับ หิวข้าวแฮงนะ อากาศก็ดีซะเหลือเกิน